ครับวันนี้เราก็จะมารีวิว การใช้งานกล่อง CarPlay ยี่ห้อ Novel นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro Max นะครับ ท็อปสุดของ Novel นะครับ ในกล่องนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือแค่เสียบสาย ยู เอส บี เส้นเดียวนะครับสำหรับซื้อที่ทางเรานะครับ เราจะมี สาย ยู เอส บี ที่เป็นงอ เก้าสิบ องศาให้เลยนะครับ มันจะได้ไม่เกะกะลูกค้าด้วยนะครับ วิธีใช้งานครับ ฟังก์ชันหรือแอปที่เราโหลดมามาให้ในกล่องนะครับ ก็จะเป็น แอปที่จำเป็น สำหรับในการใช้งานทั่วไปนะครับ ส่วนลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมให้โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ อันนี้ เปิด YouTube ครับ ขึ้นเต็มจอครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ใช้งานได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงก็ เปลี่ยนได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ YouTube นะครับ กรณีลูกค้าอยากเป็นฟังก์ชันอื่นก็คือแตะหน้าจอ กดไปที่ Home นะครับ หรืออยากดูทีวีออนไลน์ แล้วก็เข้าไปนะครับ ที่ Look ที วี ครับ
ก็นั่นแหละครับเลือก
กรณีอยากเปลี่ยนช่องแตะ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
ซีเอชครับ
นะครับ อย่างที่เรียนนะครับ เห็นวงกลมเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือถ้าลูกนั้นตกน้ำบริเวณไหนก็ตามนะครับ
แล้วก็เลือก ช่องได้เลยครับ
ตรงนั้นจะ
การแข่งขันในวันนี้ แล้วก็ทำเวลาเร็วที่สุดนะในรอบที่ผ่านมา
อันนี้เป็นทีวีสดเลยนะครับ
นาทีสามเอ็ดศูนย์ห้า
ออนไลน์เลยนะครับ
มาดู onboard ของมาร์คหน่อยครับ มาร์คมาเกสแซงครับแซงบัญญาย่าครับ
มาร์คเสียบ
อยู่ไหม อยู่ด้วยคุณผู้ชม จังหวะเดินคันเร่งต่อมา chicane ครับ
ต่อไปถ้าเราอยากเปิด
บัญญาย่าไม่ยอม
Google Map ก็ให้เราเลือก มาที่แอป Google Map ครับ คำสั่งเสียงสามารถใช้งานได้นะครับ เมกาบางนา
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วเลี้ยวขวา
กรณีเราอยาก ดูสองหน้าจอสามารถทำได้นะครับ แบ่งเป็นสองหน้าจอ ให้แตะค้างครับ จากนั้นเราอยากดู ทีวีด้วยหรือ YouTube แล้วก็แตะขึ้นมาครับ
สปริงหรือหมุน rebound นิดนึงเนี่ย เพี้ยนไปเลยอะรถอะ
ครับ ดิเจียครับแซงเปกโก้ขึ้นมาครับคุณผู้ชม
และ โอ้โห นี่ครับ
กล่องตัวนี้เร็วนะครับ แล้วก็ความ
แต่เอา
อ้าว
คมชัด
คืน
โอ้ย
ก็ชัดมากด้วยนะครับ
เหมือนเมื่อสักครู่ที่มาร์คแซงพลาดครับ
ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
เอาละ
ศูนย์แปดห้า
โอ้โห
สองแปดสองหกหนึ่งสี่ห้า
มาร์คบอกว่าเอาดิก็เอาคืนไง
ครับ